สวัสดีครับ วันนี้ผมแวะมารีวิวรถกระบะแคปให้ได้ดูกันนะครับผมเผื่อว่าใครหลายๆคนกำลังหากันอยู่นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับราคาไม่ข้าม ห้าแสน บาทเลยนะครับ ลองมาเลือกมาดูกันนะครับ อาจจะมีถูกใจของคุณสักคันหนึ่งก็ได้นะฮะคัดมาเฉพาะเกรด A เลยนะครับ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆนะครับ กับราคา สี่แสน กว่าบาททั้งสิ้นเลยนะครับ จับต้องได้ที่สำคัญได้สภาพเกรด A ไปใช้งานด้วยนะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ ผมจะพารับชมรอบคันเลยนะครับ ทีละคันให้ได้ดูกันเลยนะครับ ภายนอกภายในเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมถูกใจชอบใจก็ติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม แปด สอง สี่ หก ห้า หก เก้า ได้เลยนะครับ มาเริ่มคันแรกกันเลยครับ ไม่ให้เสียเวลานะครับ กับ Nissan Navara Black Edition คันนี้นะครับ สีแดงฉูดฉาด two-tone นะครับ ตกแต่งมาจากโรงงานออปชั่นเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ออปชั่นสเปคค่อนข้างจะแน่นเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Black Edition ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้นะครับมาเดิมๆเลยนะครับ ออปชั่นแน่นๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอก ไฟ daytime มาครบเลย พร้อมกับตัวสีแดงเมทัลลิกนะครับ สติกเกอร์ wrap นะครับ เป็นโทนสีดำด้านนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานนะฮะ พร้อมกับตัวดุมล้อซุ้มล้อแบบนี้ทั้งสี่ด้านนะครับ เป็นของแท้โรงงานทั้งหมดนะครับ สติกเกอร์ต่างๆของแท้หมดเลยนะฮะ บันไดข้างตกแต่งมาแบบคิ้วสีส้มเท่ๆแบบนี้นะฮะ กันสาดคันนี้มีให้เรียบร้อยนะครับ กับฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะฮะ ส่วนภายในนะครับ นาวาร่าขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ เรื่องของออปชันนะครับ ที่ค่อนข้างจะครบครันในราคาถูกมากๆเลยทีเดียวนะฮะ แผ่นเพจนะครับ มีระบุตัวเลขเครื่องเลขถังชัดเจนนะครับ พวงมาลัย multifunction cruise control คันนี้มีครบหมดนะครับ อ่า หน้าจอกล้องหลังนะครับผม แล้วก็ตัวเกียร์ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ manual แบบ หก สปีดด้วย มาพร้อมเบาะหนังนะครับ สีดำด้ายส้มนะครับ สภาพเดิมๆแบบนี้นะฮะ ไม่ยับไม่ย่นไม่ฉีกขาดนะครับ รถใช้งานเพียงแค่ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับ ไม่สมบุกสมบันแน่นอนนะครับ ได้ล้อแม็กนะครับ เป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ยางโตโยปี สองพัน อ่า สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดทั้งหมดเสื่อมสภาพเราก็ดูแลเปลี่ยนให้ใหม่ยกชุดเลยนะครับ ต้องบอกว่าได้แบบนี้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรอบคันเลยนะครับ ถูกใจคันไหนก็เลือกกันดูได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Black Edition ปี สิบเก้า นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว liner นะฮะ เดี๋ยวผมพาดู liner นิดนึงนะฮะ คันนี้ liner ค่อนข้างจะได้ใหม่ๆเลยนะครับ อันนี้เป็น liner แท้จากศูนย์นิสสันด้วยนะครับผม นี่กริบๆแบบนี้รอยขีดข่วนขนแมวนี่แทบไม่เห็นเลยนะครับ อันนี้ liner ใหม่นะ เพราะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาจะแทบไม่ได้ใช้งานด้านหลังรถเลยนะครับ เลยทำให้ liner เนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่ารอยแตกหักรอยบิดรอยเบี้ยวเลยนะครับ อ่า สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ในราคาเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ท่องไว้เลย สี่ห้าเก้า คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เก้าพัน ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับผม สำหรับตัว Black Edition คันนี้ปี สิบเก้า ไมล์ สามหมื่น นะครับ หรือใครชอบสีขาวแล้วก็มีนะ เป็นสีขาวมุกด้วย รุ่นเดียวกันเกรดเดียวกันเลยนะฮะ กับคันสีแดงนะครับ ตัวนี้เป็น Navara ปี สิบเก้า เช่นเดียวกัน สองจุดห้า E Black Edition โฉมปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ สามหมื่นสี่พัน กิโลเช่นเดียวกันนะครับ คันนี้ราคาเพียงแค่ สี่แสน สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จะถูกกว่าสีแดง หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมคันนี้ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับ สีขาวมุก two-tone นะครับ อุปกรณ์ตกแต่งทุกอย่างออปชั่นเดียวกับคันสีแดงทั้งหมดเลยนะครับซุ้มล้อนะครับ ล้อแม็กก็ลายเดียวกันนะครับ ขอบ สิบแปด นิ้วนะฮะ สติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับ สีขาวมันก็จะดูตัดดำนะครับ ดูโดดเด่น แล้วก็ตัวบันไดข้างก็เป็นของแท้โรงงานด้วยนะครับ สเปคเดิมๆทั้งหมดเลยนะฮะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยกันศาสตร์ยังไม่มีติดตั้งมาให้นะครับผมมาแบบนี้นะครับ clean ๆเลย ภายในก็สภาพสมบูรณ์นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นบุหนังทั้งหมดนะครับ ไม่มีฉีกขาด อ่าพวงมาลัยก็ดูใสๆ clean ๆครับ ไม่มีแตกไม่มียุ่ยนะครับผม ได้คมๆนะฮะ ตะเข็บเนียนๆเลยนะฮะ multifunction cruise control นะครับ มาครบเลยนะฮะ เลขไมล์สามหมื่นสี่พันกิโลนะครับคันนี้ อ่า มาพร้อมหน้าจอกล้องหลังนะครับ เป็นเกียร์ manual เช่นเดียวกันแบบหก speed เลยนะฮะ ตัวนี้ อ่า สภาพเบาะก็เนี่ยครับ ตามที่เห็นในในคลิปตอนนี้เลยนะฮะ ไม่ยับไม่ย่นไม่ฉีกขาดนะครับ รถไม่สมบูรณ์เราไม่ขายนะครับผม อ่า ต้องบอกว่ารถทุกคันที่ออกไปใช้งานจากร้านเราต้องใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้ไปซ่อมไปนะฮะ อ่า นี่ครับ เกรด A จะเป็นอย่างนี้เลยฮะ ดูไว้เลยนะครับผม อ่า สภาพที่ท่านได้เนี่ยเหมือนเหมือนซื้อป้ายแดงเลยนะ นาวาร่าสองคันนี้นะครับ ปี สิบเก้า ไมล์สามหมื่นนะครับ ราคา สี่แสนกว่าบาทจะหาที่ไหนนะครับผม กับคุณภาพที่เป็นเกรด A แบบนี้นะฮะ อ่า ดู liner กันหน่อยนะครับ อ่า คันนี้ liner จะมีร่องรอยการใช้งานเล็กน้อยนะครับผม อาจจะมีขีดข่วนถลอกบ้างตามปกตินะครับ อ่า อันนี้ให้ดูตามเนื้อผ้าเลยนะฮะ อ่า ลูกค้าก็ลองดูเพื่อประกอบการตัดสินใจดูได้นะครับ อ่า นี่ก็เป็นนาวาร่าทั้งสองคันที่เรามีนะฮะ สีแดงแล้วก็สีขาวนะครับ ก่อนหน้านี้มีสีเทา มีสีดำไปแล้วนะฮะผม อ่า ลูกค้าได้รับรถไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เหลือสีขาวกับสีแดงนะ อ่า สีเนียนๆครับ เป็นสีเดิมๆไม่เคยสาดมานะครับ คันนี้ไม่เคยเคลมสีนะครับ เป็นสีแท้สีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ได้สภาพแบบนี้กริบๆนะครับ ฝากระโปรงก็ดูเนียนๆใสๆนะครับ อ่า คันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้น หรือว่าใครอยากได้แบรนด์หลักๆนะครับ อย่าง Isuzu D-Max เราก็มีนะครับ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Z Prestige Gear Auto รุ่นท็อปสุดนะครับ ปี สองพันสิบเก้า เช่นเดียวกันเลยนะฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับ Carry Boy ด้วยนะครับผม ไว้กันแดดกันฝนขนของกันได้สบายๆเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ ค่าตัวอยู่เพียงแค่ สี่แสนนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แปดเก้า นะครับ ท่องไว้นะฮะ สี่แปดเก้า เท่านั้น กับยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ เป็นแคปแบบนี้ด้วยนะครับ คันนี้สภาพสวยมากเลยนะฮะ ต้องบอกว่าให้ออปชันมาค่อนข้างจะแน่นๆเลย เป็นหน้าโปรเจคเตอร์อะไรต่างๆมาครบหมดนะครับ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโลนะครับผม ใช้งานค่อนข้างจะน้อยเหมือนกันนะครับ ไม่เยอะเลย ไม่เยอะเลยนะครับ อ่า ล้อแม็กแท้โรงงานขอบ สิบแปด นิ้วมาครบครับ รัดด้วยยาง Bridgestone มาให้เรียบร้อย ดอกเหลือหนาๆปักๆนะครับ ใช้งานได้ยาวๆนะครับ ตัวนี้ยางเป็นปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับ อ่า ตัวเนื้อสีก็เช่นเดิมเลยนะครับ อันนี้เป็นสีแท้เดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยสาด ไม่เคยกลับสี แล้วก็ไม่เคยเคลมสีมานะครับ เป็นสีเดิมๆโรงงานนะครับ โลโก้ต่างๆอยู่ครบ บันไดข้างของแท้โรงงานทั้งหมดเลยนะฮะ ส่วนภายในนะครับ เดี๋ยวพาดูกันหน่อย ตัวนี้เนี่ยเบ้ามือจับของเขาเป็น smart keyless ด้วย แต่เปิดปิดรถได้โดยไม่ต้องใช้รีโมท ซึ่งแน่นอนฮะถ้ามีฟังก์ชันนี้กุญแจของเขาก็จะเป็น smart key นะครับ จะไม่ใช่ไม่ใช่กุญแจไขแล้วนะอาจจะเป็น smart key แล้วนะครับ ภายในนะครับจะเป็นสีดำคุมโทนน้ำตาลนะครับผมอ่าแผงประตูต่างก็จะเป็นโทนสีน้ำตาล แล้วก็เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้ได้เบาะแท้โรงงานนะครับ สภาพแบบนี้เลยกริบๆนะครับอ่าไม่มีฉีกขาดไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะแต่ถามว่าจะมีรอยยับรอยย่นนิดหน่อยตรงนี้นะครับอ่าตามปกติเนาะรถมือสองใช้งานมาแล้วก็จะมีเล็กน้อยนะครับ แต่โดยรวมแล้วนะฮะคันนี้ผมให้สภาพอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ดูได้เลยนะฮะไม่เกินจริงนะครับ ไม่เกินจริงแน่นอนนะฮะหน้าจอกล้องหลังมี Navigator นะตัวนี้นะครับ แอร์บิดแอร์หมุนนะครับ ส่วนตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับ ปรับอ่าเป็นเกียร์ manual ก็ได้นะ ตัวนี้ใช้งานได้ครอบคลุมเลยพวงมาลัย multifunction แบบหุ้มหนังนะครับ พร้อมกับระบบ cruise control นะครับอ่าคันนี้คุ้มเลยนะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เก้าพัน ปลายๆนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะฮะที่สำคัญนะฮะได้ Carryboy นะครับไปใช้งานด้วยนะตัวนี้ Carryboy ตัวนี้เป็นของแท้นะครับผมดูตัวซีลต่างๆของเขาเนี่ยสังเกตเลยนะครับซีลสนิทนะครับ ไม่ต้องกลัวน้ำเข้า ไม่ต้องกลัวลมเข้านะครับผมอันนี้คือออปชั่นมากับรถอย่างนี้เลย สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวหลังคา Carryboy เนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะครับ ส่วนตัวภายในนะครับ เดี๋ยวจะเปิดอ่าให้ดูกันสักนิดหนึ่งนะครับ อ่าราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เราจะไม่มี liner ให้นะฮะคันนี้นะครับผมลูกค้าต้องลูกค้าท่านใดต้องการติด liner ก็สามารถออกไปติดตั้งกันเอาเองได้นะครับ อันนี้คือเป็นราคาพิเศษจริงๆนะฮะปกติตัวนี้ตั้งขายกันอยู่ ห้าแสน ต้นๆนะครับผมตัวนี้เราขายเพียงแค่ สี่แปดเก้า เท่านั้นนะครับแต่เราไม่มี Carryboy ให้นะอ่าเอ้ยไม่ใช่โทษทีฮะไม่มี liner ให้นะเออมี Carryboy ให้แต่ liner ไม่มีนะครับแต่ว่าสภาพดูเลยก็ดีอย่างหนึ่งที่ว่าไม่มี liner มาก็ดูตัวถังโครงสร้างกันไปเลยนะฮะเนี่ยเม็ดโอเม็ดอาร์คเนี่ยนะครับคมๆเลยทุกจุดนะครับรอยอาร์คต่างๆนะครับของเดิมโรงงานทั้งหมดรอยซีลเดิมทั้งหมดนะครับอ่าแบบนี้เลย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับ ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า Z Passive รุ่นท็อปเกียร์ออโต้นะครับเป็น High Rider นะครับเป็นแคป High Rider นะฮะหรือว่าตัวยกสูงนั่นเองนะครับอ่าสภาพกริบๆแบบนี้นะฮะไม่มีลักยิ้มแน่นอนนะครับรถทุกคันของเราสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาได้นะฮะเช็คประวัติผ่านศูนย์บริการของแต่ละยี่ห้อได้เลยนะครับหรือว่าใครนะครับกำลังอยากได้อ่ากระบะแคปเตี้ยใช่ไหมของ Toyota เราก็มีนะครับเป็น Revo สองจุดสี่ เจ นะครับตัว Z Edition นะครับตัวเตี้ยเขาจะเรียกว่าเป็น Z Edition ตัวนี้จะเป็นหน้าหล่อแล้วนะครับผมซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นโฉมที่ต่ำกว่าปี สิบแปด ลงไปเนี่ยอ่าปี สิบเก้า ปี สิบแปด ลงไปเนี่ยหน้าของเขาจะยังเป็นหน้าหน้าหน้าปลาดุกแบบนี้อยู่ อันนี้เขาเรียกหน้าหล่อนะครับผมเป็น Z Edition ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ Carryboy แบบตู้ทึบนะครับผมอ่าได้ Carryboy ตู้ทึบมาด้วยนะครับตัวนี้โฉมปี สิบเก้า เช่นเดียวกันเลยนะครับปี สิบเก้า เหมือนกันนะครับเป็นแคปเตี้ยเกียร์ manual คันนี้เลือกมาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะฮะมาพร้อมสีขาว Super White นะครับกับตัว Carryboy ตู้ทึบเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับตัวนี้ด้านหน้าก็จะเป็นหน้าหล่อเหมือนตัวสูงแล้วนะครับจะไม่ใช่หน้าปลาดุกแล้วนะตัวเตี้ยนะครับ ส่วนตัวไฟนะฮะตัวเตี้ยยังไม่มีไฟโปรเจคเตอร์นะตัวเตี้ยของเขายังเป็นไฟหลอด multi อยู่แต่ว่าไฟตัดหมอกคันนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นของแท้ศูนย์โตโยต้าเลยนะครับมูลค่า ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับเช็คราคาได้เลยนะครับราคานี้จริงๆนะครับไฟตัดหมอกโตโยต้าแพงมากนะครับ ตัวนี้นะฮะ ล้อแม็กไม่มีนะครับมีเป็นล้อกระทะนะครับมาพร้อมกับยางโยโกฮาม่านะครับตัวนี้ยางมันปี สองพันยี่สิบ นะครับดอกยางเหลือหนาๆปักๆแบบนี้นะครับใช้งานยาวๆนะฮะเพราะคันนี้เนี่ยวิ่งไปแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับผมราคาเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะเนี่ยฮะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจริงๆนะครับผมไม่ได้โม้เลยตัวนี้ออกป้ายแดงตอนนั้นเนี่ยขายอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะสำหรับตัวเกียร์ธรรมดานะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่น กว่าบาทเท่านั้นประหยัดไปนะครับโอ้โห สองแสน กว่าเลยนะครับเกือบ สามแสน เลยนะฮะ นะครับต้องบอกว่าราคาดีนะครับสภาพภายในกริบๆนะครับเบาะของเขานะฮะโตโยต้าจะไม่ใช่เบาะผ้านะครับจะเป็นเบาะเป็นโพลีเอสเตอร์วัสดุของเขาเป็นโพลีเอสเตอร์ก็คือมันจะไม่เก็บความร้อนไม่เก็บฝุ่นแล้วก็เวลาน้ำหกน้ำเลอะอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะยังไม่ซึมเข้าตัวเนื้อเบาะนะครับรีบเช็ดรีบล้างเนี่ยทำความสะอาดได้ง่ายนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะดูแลรักษาง่ายกว่าเบาะกำมะหยี่นะครับสำหรับวัสดุที่เป็นโพลีเอสเตอร์นะ คันนี้ติดฟิล์มมาให้นะครับมันหน้าสี่สิบรอบคันหกสิบนะครับผมอ่าออกไปก็มีฟิล์มพร้อมแล้วก็ตัวอ่าแครี่บอยตู้ทึบเนี่ยตัวนี้มันจะเปิดได้อ่าเปิดให้ดูเลยดีกว่าโชว์สักข้างหนึ่ง นะครับกดปุ๊บบิดอ่ะบิดไงเอาทางนี้อ่านี่แล้วก็ยกขึ้นเขาจะมีโช้คนะฮะมีโช้คค้ำให้ไม่ต้องเอาอะไรมาค้ำเลยนะฮะอันนี้คือเปิดมาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเอาไปทำเป็น food truck หรือว่าเอาไว้แบบอ่าเป็นรถเชิงพาณิชย์ก็ได้นะครับใช้งานในบริษัทหรือว่าใช้งานในที่ทำงานต่างๆได้เพราะว่าเป็นตู้ทึบแล้วก็มีลูกกรงด้านในมีลูกกรงมาให้นะครับอ่าตรงนี้นะครับเป็นกรงตะแกรงมาให้เดี๋ยวพาเปิดดูด้านหลังด้วยเลยดีกว่านะครับ อ่าเปิดมาเลย ปึ๊บ ตัวนี้ก็จะเป็นโช้คเหมือนกันนะฮะเป็นโช้คฟืดขึ้นไปนะครับ อ่าดึงลงมาเลยปึ๊บอ่านี่ครับ นี่จะเป็นพื้นที่ของตัวด้านหลังนะครับผม liner ก็สภาพสมบูรณ์นะครับเป็นแม็ก liner นะครับตัวนี้อ่าดูในส่วนของตัวโครงหลังคากันหน่อยนะครับอ่าสภาพสมบูรณ์นะครับไม่แตกหักไม่บิดเบี้ยวนะครับอ่าให้ดูมุมกว้างๆหน่อยนะครับว่าคันนี้เวลาเปิด full option แล้วมันจะเป็นยังไง อ่านี่ครับหน้าตาได้อย่างนี้เลยนะครับทั้งหมดนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน นะฮะได้ปีสิบเก้ามา เจ็ดหมื่น ปะโท ถูกขนาดนี้แล้วนะฮะ นะครับและที่สำคัญคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับหรือใครอยากจะดาวน์นะครับก็ยินดีนะฮะเพื่อให้ค่างวดถูกลงก็ดาวน์ได้นะครับผมดอกเบี้ยก็ถูกด้วยนะทุกวันนี้นะครับอ่ะลองดูกันนะฮะเนี่ยโลโก้ Black Edition นะครับอ่ะให้ดู ไล่ๆดูรอบคันกันไปเลยอ่ะดูหลังคาสักหน่อย อ่านี่เป็นส่วนของตัวหลังคานะฮะ ไม่มีเขาเรียกว่าหลังคาส่วนมันชอบไอ้นี่ใช่ไหมมันชอบลอกชอบด่างใช่ไหมอ่าเนี่ยดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ได้สภาพแบบนี้เลย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เอาไปเลยกับ Revo Z Edition ปี สิบเก้า ไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน พร้อม Carry Boy ตู้ทึบ โอ้โห มันสุดยอดจริงๆนะทุกคนนะครับ ชอบคันไหนอ่ะ ก็จัดเอาเลยนะครับ มาทีนี้เดินทางมาถึงคันสุดท้ายแล้วนะครับ เอาเครื่องใหญ่ๆหน่อยนะครับสำหรับคนที่ต้องการเครื่องกำลังแน่นๆนะฮะ กับ Revo สองจุดแปด จี นะครับ ตัวท็อปเลยเกียร์ manual ปี สองพันสิบหก นะครับ ตัวนี้ยังเป็นหน้าแหลมอยู่หน้าปลาดุกอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็น Gen สาม นะครับสำหรับตัว Revo คันนี้นะฮะ ปี สิบหก เลขไมล์คันนี้อยู่เพียงแค่ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น ราคาตั้งขาย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่เก้าเก้า นะฮะ คันนี้ สี่เก้าเก้า สีขาวเมทัลลิกนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปด้วยเกียร์ธรรมดานะครับผม สีเดิมๆโรงงานทั้งหมดเลย ออปชั่นเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ ล้อแม็ก อันนี้แท้เดิมโรงงานไหม อ่ะ ของเดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะครับ ขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวนี้ยางได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะ อันนี้นะครับ ได้ยางใหม่ เดี๋ยวผมจะโฟกัสให้ดูยางนะฮะ อ่ะ ยางปี ยี่สิบสอง นะครับ ใช้งานยาวๆ ใช้งานยาวๆนะครับ อ่ะ คันนี้ฟิล์มเซ็ตมาที่บานหน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ทั้งหมดนี้ก็มีฟิล์มหมดเลยเนาะ ลูกค้าออกไปไม่ต้องติดฟิล์มเพิ่มแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึง คันนี้สภาพข้างในเป็นยังไงบ้าง อ่า แผงประตูจะเป็นโทนสีเทานะครับ ทั้งหมดเลย อ่า พวงมาลัย multifunction นะครับ มีครบหมดนะครับผม cruise control คันนี้ไม่มีนะ เลขไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ มีหน้าจอกล้องมองหลัง แล้วก็มี navigator ด้วยนะ ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะครับผม ตัวเกียร์ก็ได้เป็นเกียร์ manual แบบ หก speed นะครับ นี่รุ่นท็อปก็จะได้ออปชั่น full ๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับเบาะหนังนะฮะ อันนี้ดูสภาพเบาะหนังนะครับ อ่า อาจจะมีรอยยับรอยย่นนิดหน่อยเนาะ นิดหน่อยตามการใช้งานเท่านั้นนะครับ ตามเนื้อผ้าเลย อันนี้คือรีวิวรถจริงเลยนะครับ ชอบคันไหนก็จัดคันนั้นนะครับ ตำหนิติเตียนกันได้นะครับ ไม่โกรธนะฮะ อ่า นี่คือสภาพเบาะของฝั่งผู้โดยสารไปแล้วมาดูฝั่งคนขับนี่เห็นไหม นั่งจะกริปนะครับ เราสปาเก็บงานให้ใหม่เรียบร้อยทั้งหมดเลยนะครับ ด้านหลังนิดนึงอ่ะไม่ได้เปิดแคปให้ดูเลยเนี่ยอ่ะ ด้านหลังก็แบบนี้เลย สวยๆนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับ Revo ปี สิบหก คันนี้นะฮะ อ่า เลขไมล์ก็ไม่เยอะด้วยนะครับ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับ อ่า สภาพตัวรถก็ดูไม่มีลักยิ้มนะครับ สีเดิมโรงงานนะฮะ คันนี้รถประวัติศูนย์นะครับ ตรวจสอบเช็คประวัติได้ เช็คเจ้าของได้ เช็คแหล่งที่มาได้นะครับ เลขเครื่องเลขถังตรงกับเล่มแน่นอนนะครับ ไม่ย้อมแมวไม่จกตานะครับ มาจุดต่อมานะครับ นี่กันชนท้ายของเดิมทั้งหมดเลย โลโก้นะครับ เกรดรุ่นตัว G มีครบ แม็กไลเนอร์ อ่า โอ้นี่สภาพดี อันนี้สภาพดีเลยนะครับ ขีดข่วนแทบไม่เจอนะฮะ ต้องบอกว่าคันนี้ค่อนข้างจะใช้กระบะน้อยเนาะนะครับ เพราะว่ารอยขีดข่วนต่างๆแทบไม่เห็นนะครับ เนี่ยใครเหมาะกับการใช้ในสวนนะ อ่ะ เหมือนไอ้เนี้ยบอกเลยว่าตัวเนี้ยเหมาะกับการใช้ในสวน ใช้ขนของหรือว่าใช้ในการแบบบรรทุกพวกผลไม้หรือว่าใช้งานในสวนทั่วไปเนี่ยนะครับ ออกไปต่อคอกต่อโค้งต่างๆเนี่ยได้เครื่อง สองพันแปดร้อย นะ ราคาไม่ถึง ห้าแสน นะทุกคนนะครับ ไมล์หลักหมื่นด้วย ยังไม่ถึงแสนโลเลยนะครับ ปี สิบหก นะครับ ได้แบบนี้ไปผมมองว่า คุ้มเกินคุ้มแล้วนะครับ คุ้มเกินคุ้มจริงๆนะครับ สภาพเกรด A บวกแบบนี้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปควักเงินเนี่ย เจ็ดแปดแสนนะฮะ ซื้อป้ายแดงนะ ถ้าได้สภาพนี้นะครับ กล้าพูดเลยนะฮะ ก็จะช่วยประหยัด save เงินให้หลายๆท่านได้นะครับ รถมือสองมันก็ต้องดูดีๆนะครับ ถ้าได้สภาพที่ถูกใจนะครับ สเปคถูกใจแล้วสภาพได้ได้แบบนี้เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะถูกอกถูกใจนะครับผมอ่ะดูมาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ มีชอบคันไหนกันอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ทั้งห้าคันนี้เนี่ยยังไม่มีเจ้าของนะครับ รอเจ้าของใหม่มาจับจองกันอยู่นะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลังจากคลิปนี้ลงไปไอ้ห้าคันนี้น่าจะอยู่กับผมไม่นานนะครับผมอ่าน่าจะไปเร็วๆวันนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าราคาที่ตั้งขายเนี่ยไม่ถึง ห้าแสน บาท แล้วเลขไมล์แต่ละคันเนี่ยน้อยๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีแต่แสนโลอยู่คันเดียวเองก็คือ ดีแม็ก เนาะ ปี สิบเก้า ไมล์แสนสอง ที่เหลือในไมล์หลักหมื่นหมดเลยนะครับ ไมล์หลักหมื่นทั้งหมดเลย แล้วก็ปีใหม่ๆหมดเลย ต่ำสุดในนี้ก็จะเป็นคันสีขาวนี่แหละ ปี สิบหก เนาะ ที่เหลือจะเป็นปี สิบเก้า สี่คันเลย ปี สิบหก หนึ่งคัน ทั้งหมดนี้เป็นเกียร์แมนนวลทั้งหมดนะครับผม อ่า ย้ำอีกทีนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ใครก็เป็นเจ้าของได้ แล้วก็ใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาชมรถจริงนะครับ ก็สามารถแอดไลน์หาผมได้ส่วนตัวเลยนะครับ แล้วก็จะวิดีโอคอลพาทุกท่านชมรถจริงกันได้อีกหนึ่งรอบ หรือว่าใครสะดวกเข้ามารับชมนะครับ รถจริงด้วยตัวเองนะครับ เราอยู่กันที่สนุกคานะครับ ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะครับ เยื้องๆกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับ เราเปิดให้บริการทุกวันนะครับ ผมมาดูรถได้ มาทดลองขับได้ มาสแกนให้ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เรามี warranty ให้เลยนะครับ รถทุกคันนะครับ ที่ออกจากโชว์รูมของเราไปนะครับ ผม warranty ว่าสวยเดิมเกรด A ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากพบเจอภายหลังนะครับ ว่าไม่สวยเดิมมีการกอไมล์มีการพลิกคว่ำชนหนักก่อนอ่าหรือว่าจมน้ำเนี่ย หรือหมุนมาเนี่ยนะฮะ พูดง่ายๆคือหมุนมาเนี่ยนะฮะ อันนี้เรายินดีรับซื้อคืนทุกคันนะครับ ทุกกรณีเลยนะครับ ต้องบอกว่า warranty ขนาดนี้แล้วนะฮะ อาจจะสร้างความไว้วางใจให้กับคุณลูกค้าได้นะครับ ไม่ต้องมานั่งถกเถียงกันแน่นอนนะฮะ ไม่ต้องไปทวงตังกันในโหนกระแสแน่นอนนะครับ เรา warranty ให้ขนาดนั้นเลยนะครับผม เพราะเรามั่นใจนะครับว่าทีมงานของเราคุณภาพคัดเฉพาะเกรด A เข้ามานะครับ ทุกวันนี้นะฮะจัดซื้อผมเนี่ยนะฮะจะเคี่ยวยิ่งกว่าลูกค้าซะอีกนะครับ มีตำหนิเล็กน้อยนะครับ เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่มาเราก็ไม่อยากจะรับเข้ามาขายแล้วนะครับ เพราะว่าสโลแกนของร้านเราก็คือคัดเฉพาะเกรด A เท่านั้นนะครับ มาถึงตอนนี้แล้วนะครับ สนใจคันไหนก็จับจองกันได้นะครับ หรือโทรมาหาผมได้เลยสายตรง ศูนย์ แปด สาม แปด สอง สี่ หก ห้า หก เก้า เบอร์นี้เบอร์เดียว add ไลน์ได้เลยนะครับ มาถึงตอนนี้แล้วนะครับ ฝากไปด้วยนะครับ ผมสนใจก็โทรมาคุยกันนะฮะ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีจ้า